และดิฉันจิตดีค่ะ
ข่าวเช้านี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์ที่เลวร้าย
เลวระยำมากค่ะ
ไม่ต้องเสือกครับคุณจิตดี เมื่อเช้าวันนี้เกิดเหตุการณ์จ้นปี้
ปล้นจี้ต่างหาก
นี่ฉันพูดผิดเหรอ
เธอต้องใช้คำว่าปล้นจี้มึงเป็นนักข่าวได้ไงเนี่ย
เธอก็ยังพูดคำว่านักข่าวออกสื่อเลย
ทำไมล่ะก็กูชอบใช้
ต้องขออภัยเรื่องคุณจิตดีด้วยนะครับ เธอมีปัญหาเรื่องฟาร์มไก่เช้าวันนี้ได้มีคนร้ายทำการจ้นปี้เกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
คนละคนละ
นี่คือภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิด ตอนนี้ตำรวจยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ แต่พวกเขาได้ทำการสเก็ตภาพคนร้าย และถ้าคุณเห็นคนร้ายแล้วก็รีบโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
ข่าวต่อไปค่ะมีกลุ่มสตรีจำนวนมาก
เอาข่าวบอลดีกว่า
ฟุตบอลเนี่ยนะ
ที่นี่คืออเมริกาคุณจิตดี เราสนใจแค่สิ่งนี้เท่านั้น ผมจะให้คุณดู นม ฟุตบอล สตาร์บัค บิยองเซ่
จะบ้าตาย
ฮะว่าไงนะ ตอนนี้เราได้รับรายงานสดจากคุณอันวาครับผม อันวา อันวาตอบผมด้วย โอเคเราตัดสายไปเลยนะครับ
ขอบใจมากไอ้พุทธ
พยากรณ์อากาศวันนี้รายงานว่าฝนจะตก
ไม่เห็นสักเม็ดแต่สุดท้ายก็ไม่ตกครับเฮ้อเซ็ง
ขอบคุณมากครับคุณอันวา
ข่าวต่อไปนะคะผลโหวตจากประชานิยมลุงตู่เป็นนายกที่ดีที่สุดค่ะ
เอ้ย นี่ทำผลสำรวจจากฝ่ายรัฐบาลหรือไงเนี่ยฮะ
ก็ถ้ามีเขากูอาจจะรอดคดี
หวังว่าช่องกูคงจะไม่บินนะ
ไปตายซะ